นี่นะครับ ยอดขาย 2,250,000 บาท
โอ้ โหเวอร์เวอร์จัดเวอร์จัด
เฮ้ย ผมจะให้งบไปคนละ500 บาทนะครับ ไปเลือกสินค้ามา แล้วเอามาปักตะกร้า
อืม โอเค
จะดูดีว่าที่เขาบอกว่าโอ้ยอดขายหลักแสนหลักล้านนี่จริงไหม
ช่างโกนหนวดเหมือนเดิมที่แบบว่าโกนตอนไหนก็ได้
ใหม่อะ
โกนอยู่ตลอดแหละ
ผมเลยทำการไปเสาะหาฟิล์มกระจกนะครับซึ่งเป็นฟิล์มราคาหลักสิบนะครับ
สุดท้ายเห็นไหมโชคเข้าข้างเราลงมือทำปะ มีคลิปหนึ่งขึ้นฟีดเฉยเลย
เฮ้ย YouTube Shopping เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วเฮ้ยเนี่ยเห็นปะมีคนอินฟลูเอนเซอร์หลายคนทำเนี่ยในอาร์มก็ทำเนี่ยนะ
เฮ้ยไหนมาดูหน่อย โอ้นี่เขาบอกว่า B Influencer สามารถหารายได้ได้เดือนหนึ่งเป็นล้านเลยนะเนี่ยสูงสุด6 ล้านบาทจริงเหรอเนี่ย
เนี่ยเราเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะสหรัฐเกาหลีใต้อินโดนีเซีย
แต่ว่าไทยนี่คือเพิ่งเปิดตัวแล้ว
ใช่เพิ่งเปิดตัวเลยนี่ไง
ที่ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย นี่เห็นปะเฮ้ยนี่
เฮ้ย
creator ที่สร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยมีคนนี้ใครวะ
โอ้โห
ทำคลิปตั้ง100 short ต่อเดือนเนี่ย
100 ช็อตต่อเดือนโอ้โหทรงหนา
มันขยันไปไหนวะ โอ้โห
เนี่ยแล้วดูดิ
ทรงหนาเลยเนี่ย
นี่ครับเขาบอกว่ามาฟังคุณดำจากช่อง domteam เวิร์กกันบ้าง
อืม
แม้ว่าเราจะเห็นช่องคนติดตาม2
อืม
ล้านกว่าคนแล้วแต่ณวันนี้คุณดำยังพูดออกมาเป็นคำแรกๆเลยว่าปักตะกร้าได้เป็นทางรอดใหม่ของทีมงานต้องบอกว่าช่องนี้เนี่ยถ้าลง100คลิปคลิปละ10
อืม
บาทก็ได้1,000เลยนะแต่ถ้าลง 500คลิป
อืม
คลิปละ10 บาทได้5,000นะ
อืม
ถ้าลง 12,000 คลิปได้120,000เฮ้ย
โอ้โห้
โอ
โห
ถ้าลงไปร้านคลิปอ่ะ
พี่คิดถูกแล้วแหละแต่ผมอาจจะทำไม่ถึงแค่นั้นเอง
ไม่แต่เขาบอกว่าถ้าได้100คลิปมีติดสัก 2-3 คลิปนี่
อืม
อาจจะได้ยอดหลักหมื่นหลักแสนเลยนะนี่เขาบอกว่าผมแคปช่องล่าสุดของช่องคุณดำมาให้ดูตรงตามยอดที่เขาพูดไหมนี่ครับจริงนะครับเราลงคลิปเป็น100คลิปนี่นะโอ้โหนี่คือ สิ่งที่ทางหารายได้จริงๆนะเนี่ยเพราะเราใช้กันอยู่แล้วแล้วทีนี้ YouTube เราก็ดูว่า
ใช่ ดู
เท่ากับว่า YouTube อะกับ Shopee มา X กันเนี่ย มันจะทำให้การซื้อของได้ง่ายขึ้นมากเลยนะ
เออว่ะแล้วไอ้ YouTube Shopping นี่มันทำได้จริงทำได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องถามเอโซ่ละ
ตอนนี้นะครับช่องเราเนี่ยสามารถทำ YouTube Shopping ได้แล้วนะครับเราก็เห็นแล้วว่ามีโปรแกรมที่เราสามารถปักตะกร้าได้แล้ว
เราศึกษามาดูแล้วยากไหม
อืม
ถ้าดูแล้วไม่ได้ยากเลยคือเราทำคลิปทั่วไปเลยสมมติว่าดำอัดคลิปโกงไหมครับอยู่เนี่ยแล้วดำใช้นาฬิกากามินตัวเนี้ยใช่ปะเราแค่กด add สินค้ามาในตะกร้าได้เลยครับ
อ๋อ
คลิปเก่าที่เราเคยเอาสั่งสินค้ามาจากออนไลน์เราปักได้หมดเลยทุกคลิปเลยไว้ไม่ต้องทำใหม่
คือได้ทั้งคลิปสั้นทั้งคลิปยาวเลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ได้หมดเลย
ผมว่ามันดูไม่ยากว่ะแต่คนดูน่าสงสัยว่ามันหารายได้ได้จริงไหม
อืม
รายการโกงไม่เข้าของเราต้องไปพิสูจน์กันแล้วล่ะครับว่ามันหาเงินได้จริงๆไหมเราจะทำให้ดูแบบ real time เลยนะ
เอาเรียวๆเลยนะ
จากช่องของเราเองได้แหละเอางี้เราแข่งกันดีกว่าไหนๆเรามีช่องทางการหารายได้แล้ว
อ่ะ อดัมก็ตั้งกติกามาเลย
ผมจะให้งบไปคนละ500 บาทนะครับไปเลือกสินค้ามา แล้วเอามาปักตะกร้าไปซื้อสินค้ามาโชว์มารีวิวแล้วเราจะดูกันว่า
อืม
กี่วันนะ
เราให้เวลาทุกคนเนี่ย1 เดือน
เดี๋ยว1 เดือนเรามาเจอกันว่าแต่ละคนจะขายได้เท่าไหร่ จะดูดีว่าที่เขาบอกว่าโอ้ยอดขายหลักแสนหลักล้านนี่จริงไหม
โอเค อืมได้เลย
เรามาพิสูจน์กันนะครับ
หลังจากที่ผมได้ภารกิจมานะครับให้หาของใน Shopee เพื่อจะเอามาขายนะครับงบไม่เกิน500 บาทนะผมคิดว่าจะต้องเป็นของที่ง่ายๆและเราสามารถเอาไปรีวิวได้แบบเห็นภาพได้ชัดๆอะผมเลยนึกไปถึงสิ่งที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะครับนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องเนี้ย iPhone 13 Pro Max ผมใช้มาประมาณ3ปีแล้วแล้วก็ฟิล์มเนี่ยผมติดมาตั้งแต่อยู่ในศูนย์เลยนะเพื่อนๆเชื่อไหมผมติดฟิล์มตัวนี้มาเนี่ยราคาประมาณ 1,200 หรือ 300 บาทประมาณพันกว่าบาทนะครับและผมบอกเลยนะครับว่าฟิล์มตัวนี้ดีมากๆนะครับทุกคนผมเลยทำการไปเสาะหาฟิล์มกระจกนะครับซึ่งเป็นฟิล์มราคาหลักสิบนะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนเลยว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้อย่างแรกเลยคือติดง่ายอันนี้คือติดง่ายก่อนเลยอย่างแรกวางปั๊บดึงปั๊บเนี่ยมันวางมันพอดีเลยแล้วคือเราไม่ต้องเล็ง แล้วขอดูนะครับ อุ้ย
อุ้ยแต่มันโอเคกว่า
มันก็โอเคอยู่นะดูดิ
พันกว่ายังแตกนะ
อันนี้10 กว่าบาท
10 กว่าบาทไม่แตก
10 กว่าบาทราคาหลักสิบไม่แตกอย่าติดเองนะเราเลื่อน ให้คนข้างๆติดแบบมือเดียวดึงปื๊ด เรียบร้อย
ง่ายขนาดนี้เลย
ง่ายขนาดนี้เลยเดี๋ยวในตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้นำคลิปทั้งหมดเนี่ยเอาไปลงในคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะให้น้องเมโกะนะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะอันนี้นี่คือลงคลิปขายของไม่ว่าจะเป็นบัตรซิ่งนะครับหรือจะเป็นอะไรต่างๆที่รีวิวในสตูเราเนี่ยก็เดี๋ยวจะวางแผนกับน้องเมโกะนะฮะตัดออกมาให้ได้ประมาณสัก 4-5 คลิปนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า5คลิปของผมเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ได้เท่าไหร่
เดี๋ยวแผนของทีมเรานะ อังไม่ต้องทำอะไรเลย support พี่อย่างเดียวนะครับคือ สำหรับผมเนี่ย การจะขายสินค้ามันไม่ใช่แค่การรีวิวมันคือ feeling ของการที่ใช้จริงอ่ะรู้สึกว่ามันดีจริงก่อนถึงจะรีวิวได้ดี2ก็คือ มันคือการรีวิวจริงใจอ่ะ3คือสินค้าต้องดีจริงซึ่งผมก็คิดว่าดังนั้นผมต้องเอาสินค้าที่ผมจะรีวิวเนี่ยต้องเป็นสินค้าที่ ใช้จริงก็เลยไปดูที่บ้านมานะครับซึ่งมันมีตัวนี้ก็คือแปรงสีฟันที่ผมคิดว่าไม่น่ามีใครใช้เท่าไหร่ถ้าเราจะขายของได้เยอะเนี่ย ต้องเป็นของที่ยังขายได้ไม่เยอะนะยังไม่ได้มีคนใช้เยอะยังไม่ได้มีคนรู้จักเยอะเป็นแปรงสีฟันนี้แหละเป็นระบบไอออนิกอ่ะอังลอง search Shopee ดูซิว่ามีไหม
อันไหนพี่
นี่นะครับอันนี้ขึ้นแล้ว คิดอยู่ใน Shopee นี่ราคาถูกกว่าปกติด้วยนะ110 บาทมีโค้ดลดเหลือ103 เนี่ยแล้วมันก็จะมีหัวแปรงให้เลือกหลายหัวนะครับจากสัญชาตญาณดูแล้วเนี่ยขายได้แน่นอนราคาไม่แพง
ใช่ ใช่
แล้วก็ feeling เราใช้มาแล้วด้วยผมสามารถอธิบายสรรพคุณได้หมดก็เดี๋ยวผมถ่ายคลิปนี้ไว้สัก20 คลิปนะเดี๋ยวอังถ่ายพี่นะ
ได้ค่ะ
แปรงสีฟันที่ทำลายหินปูนนะครับในทุกๆวันโดยที่คุณไม่ต้องไปขูดเลยนะดูสภาพดิคือก็จะมีคราบหินปูนมีอะไรเกาะแต่ผมยังใช้ได้อยู่เลยไฟยังติดอยู่เห็นไหม
แต่ก่อนนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่มีสิวขึ้นตรงขอบปากเนี่ยเยอะมากครับเพราะว่าผมใช้มีดโกนแล้วก็พอเราใช้มีดโกนเนี่ยมันจะต้องใช้พวกโฟมเวลาเราโกนอะเนาะหน้าเรามันจะแพ้โฟมเลยให้มันตุ่มแดงๆแต่เนี้ยที่ผมไม่ค่อยมีเพราะผมมาใช้พวก มีดโกนที่เป็นไฟฟ้าแทนนะครับเนี่ยตัวเนี้ยแค่40 บาทเองนะครับคือสามารถโกนได้เลยนะพกไปไหนก็ได้อะอันแค่เนี้ย เราพกใส่กระเป๋าได้เลยนะลองโกนให้ดู เราโกนได้เลยนะ มันไม่ต้องใช้น้ำหรือว่าเราไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรเลยนะแล้วประเด็นคือข้างในมันก็สามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ชาร์จแบตเอาไม่ต้องใส่ถ่านด้วยพกง่ายสะดวกสบาย40 บาทไม่ถึง100เลย
อ่ะดูของก๊อฟก่อนเลยอะ
ดูของก๊อฟเนี่ย
ดูมา ของผมอะผมบอกก่อนเลยว่าผมวางแผนผิดไปนิดนึงคือตอนแรกครับผมทำการสั่งฟิล์มมาหลายแบบเลยเพราะผมอยากจะได้ฟิล์มที่ดีที่สุดมารีวิวให้กับเพื่อนๆก็ลอง test ดูแล้วก็ได้มาเป็นฟิล์มกระจกตัวนี้นะครับแล้วผมก็ใช้ฟิล์มกระจกตัวนี้รีวิวไปได้อยู่ประมาณ6คลิปเพื่อนๆเชื่อผมไหมครับว่ามันไม่ใช่ของเหมือนแปรงอะแปรงมันรีวิวได้เรื่อยๆทำได้เรื่อยๆทำผมฟิล์มอะพอหักแตกปุ๊บหรือพอติดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจบเลยไง
อืม อ่ะ
มันต้องใช้ชิ้นใหม่เท่านั้นถึงมันจะถูกก็จริงอะแต่ผมอะติดขัดเรื่องจำนวน
อ่ะรอบหนึ่งอ่ะสั่งมาลงทุนขายคลิปเท่าไหร่
ผมใช้เงินลงทุนทั้งหมดครบ500 บาทเลยครับ เกลี้ยงเลยก็เลยออกมาเป็นแค่6คลิปนี้
ได้แค่6คลิปโอ้โห
ได้แค่6คลิปใช่
น้อยอะ
น้อยจริงทุกคนน้อยจริงของคนอื่นเขา
น้อยอะ
แต่มันก็
บอกไป10 กว่าคลิปเลย
ตัดได้เยอะแล้วนะผมว่าถ้าสินค้ามันใช้ได้ครั้งเดียวอ่ะ
ใช่มีคลิปหนึ่งเกือบไวรัลได้ประมาณ 9,000 เกือบหมื่นวิว
โอ้อันนี้เรียกเกือบเหรอ
เกือบไวรัลไง
เกือบเหรอปะ
อ่ะเราดู
พี่ไป test มาเว้ย
ดูคลิปยอดวิวสูงสุดของก๊อฟนะครับว่าคือคลิปนี้นะครับ
เห็นป่ะเห็นรอยมีทั้งต้นไม้มีทั้ง
กำแพงไม่แตก เฮ้ย อันนี้เป็นรอยเสานะ
ขอเบาเกินนะครับ
เห็นปะ
จริงเหรอ
ดูดิ
พันกว่ายังแตกนะ
อันนี้10 กว่าบาท
10 กว่าบาทไม่แตก
10 กว่าบาทราคาหลักสิบไม่แตก
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยจริงๆอ่ะเดี๋ยวอ่ะดู
จริงปะเนี่ย กระจกกระดิล่าแก๊สปะเนี่ย
คลิปมันเบาอ่ะกูลองอย่างนี้แล้วมันก็ไม่แตกนะ
คุณจะให้ผมแกะมาลองตรงนี้เลยไหมมันดีนะเอาจริงๆอ่ะผมลองอันที่ติดจอเลยเดี๋ยวผม
คือในคลิปอ่ะคุณแค่เนี้ยคุณเคาะแค่เนี้ย
ลองติดใหม่ให้เลยเอาอย่างแรกก่อน
ไม่แตก
ไม่แกะออกเลยนะ
อ่ะอันนี้คือเรียวๆนะนี่คือแกะออกเลยจากอันนี้เลยเดี๋ยวผมติดเอาใหม่ไงเนี่ยแปรงคุณใช่ป่ะเนี่ยเราดึงออกมา
แกะออกแล้ว อ่ะ
ขูดเลย
โอ้เบาเกิน
ไม่มีรอยนะครับทุกคน
เฮ้ยไม่มีรอยว่ะ
ไม่มี
เออจะ
มี
รอยจริง
มีรอย
เฮ้ย
อ้าว
แต่งง่ายยังไง
พอมันแตกแล้วแตกเลย
เฮ้ยแต่งง่ายยังไง
10 บาทโอ้อะไรเยอะอย่างของ10 บาทโอ้
จบแล้วจบแล้ว
พอดำรีวิวปุ๊บแตกเลย
แต่ง่ายยัง
10 บาทโอ้
เอาดึงรู้สึกฟิล์มดีกว่า
หรือปลาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้มันทดสอบ iPhone แล้ว
หรือเขาอย่างเงี้ย
ไปเหอะแพ้แล้วไม่มีใครชนะดำหรอก
ยอดรวมของก๊อฟเท่าไหร่
รายได้ที่ก๊อฟได้คือ196 บาท
เฮ้ยเกิดกิน
ขาดทุน
KFC ได้แล้วเนี่ย
ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
ลงทุน500 บาทครับขาดทุนไป304 บาท
ประมาณ300 บาทก็ถือว่า
ขาดทุน300
ก็ยอมรับสภาพอ่ะ
โอ้โหคำพูดแบบเหมือนจะไม่แต่แบบกดลงนิดนึงกดลงทีละนิด
ก็ถือว่าก็ยอมรับสภาพว่าลงมือทำน้อย
แต่ผมได้ฟิล์มไปติดที่บ้านอีก2 อัน
ไม่อันนี้คืนบริษัทเลยงบ
แล้วแต่เอาไปเลยเอาไปเลย ไม่ใช่ประเด็นคือทั้งบริษัทมันไม่มีใครใช้ไง ดูของไอโซ่นะครับ
ของผมนะครับเครื่องโกนหนวดเหมือนเดิมที่แบบว่าโกนตอนไหนก็ได้
ใหม่อะ
โกนอยู่ตลอดอะ
มันโกนตลอดจริงนะ
คือถ้าแบตหมดก็ชาร์จแบตได้
อ่ะเอสโซ่ลงไปกี่คลิปครับ
ลงไปทั้งหมด13คลิปนะครับ
อุ้ยคุณจะบอกว่าเยอะกว่าดำเหรอ
โอ้ไม่เยอะหรอกดำก็ทำเยอะกว่าแล้วนี่
ยอดวิวเยอะสุด
ยอดวิวเยอะสุดนะครับคือโหพอๆกันกับก๊อฟอะ
เท่าไหร่
9,100 วิว ก็คือเกือบหมื่นวิวครับแต่ว่าคลิปผมเนี่ยจะเฉลี่ยแล้วโดยเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยวิวจะเยอะกว่าคลิปก๊อฟนะครับหลายคลิป
เราเดี๋ยวรอดูก่อนคลิปเท่าไหร่นะ
คลิปที่รายได้สูงสุดอ่ะ30,000 วิว
3-4 หมื่นวิว
3-4 หมื่นวิวโกนหนวดเนี่ยสิวมันจะขึ้นเยอะมากใช้โฟมโกนครับแต่อันเนี้ยถ้าเราใช้เครื่องโกนหนวดไฟฟ้าเนี่ย40 บาทเนี่ยหนวดไม่ขึ้นสิวก็ไม่ขึ้นแน่นอน นะครับแต่ขึ้นตรงหน้าผาก
สิวไม่ขึ้นนะ
ขอบปากอะขึ้นตรงนี้ สงสัยไม่ได้โกนหนวด
ของไอโซ่ที่ขายได้ อันนี้มันไม่เห็นยอดขายมันเห็นแค่ค่าคอมมิชชั่น
ค่าคอมมิชชั่น
คิดว่าขายได้ประมาณกี่เครื่องเท่าที่ดูข้อมูลมา
คือสินค้าที่มันขายได้ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่เครื่องโกนหนวดก็ได้รายได้ที่ได้อะใช่ป่ะมันเป็นสินค้าอื่น แต่ถ้าเครื่องโกนหนวดอะถ้าเข้าไปดูในร้านอะมัน90 เครื่องแล้วนะที่ขายไปอะ
อ่ะสรุปโปรเจกต์นี้เอสโซได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยอ่ะ
ก็ คือยอดขายรวมทุกคลิปเนี่ยมันได้รายได้มา155 บาท
คอมมิชชั่นใช่ไหม
100 เท่าไหร่นะ
155 บาท
ชนะ
ชนะได้ยังไงในเมื่อต้นทุนกู40 บาท
อ้าวเออว่ะแพ้
แสดงว่าผมได้กำไรมาแล้ว100 บาทแน่นอนแต่ก็บาทจม
ผมแพ้ครับทุกคนผมขาดทุนแต่ไม่เป็นไรผมขายได้เยอะกว่านิดนึง แต่ก็ไม่สู้ดำหรอก
คือคลิปคร่าวๆนะเรานับเฉพาะคลิปที่ดำเป็นคนลงนะครับมันจะมีคลิปที่น้องๆหรือว่าในทีมเนี่ยลงไว้นะครับในสินค้าเดียวกันอยู่
แต่จริงๆผมก็ลงเยอะนะประมาณ20กว่าคลิปนะจำได้เพราะสำหรับผมเนี่ยการลงมือทำนะครับโชคจะเข้าข้างคนที่ลงมือทำคนอาจจะแบบหาว่าผมเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์คนติดตาม2
โอ้โห
ล้านนะทำคลิปยังไงคนก็ดูใช่ไหม แต่ทุกคนดูนะคลิป short ผมอะบางคลิปก็ได้แค่หลักพันวิวนะขายได้คอมมิชชั่น2 บาทอย่างเงี้ยถามว่าท้อไหมก็ไม่ท้อเพราะว่ามันคือการลงมือทำมากกว่านะแล้วคลิป short มันถ่ายไม่ยากไงไม่ต้องตัดต่อเยอะด้วยมันต้องมีสักคลิปหนึ่งแหละที่เป็นไวรัล
อืม
และแล้วก็มีคลิปหนึ่งจริงครับ
แปรงสีฟันที่ทำลายหินปูนนะครับในทุกๆวันโดยที่คุณไม่ต้องไปขูดเลยนะทำให้หมอทักผมเลยนะว่าหินปูนคุณไม่ค่อยมีเลยนะคุณแบบ
หมอคนนั้นชื่ออะไร
หมอสุนินไง
ขูดหินปูนบ่อยหรอมันเป็นแปรงสีฟันระบบไฟฟ้าไอออนิกนะไปลอง search ดูที่จะปล่อยกระแสไฟฟ้ามาตรงนี้1จุดนะแล้วก็ปล่อยออกมาตรงนี้1จุดคนละขั้วซึ่งพอกระแสไฟฟ้าไปเจอกันตรงนั้นอ่ะมันผลักพวกคราบหินปูนที่เกาะฟันโดยใช้ประจุไฟฟ้าเหมือนกันซึ่งหมายความว่าทุกวันของคุณอ่ะมันเหมือนเป็นการทำให้หินปูนไม่มาเกาะเพิ่มแล้วก็พยายามลดตัวหินปูนลงไปด้วยดีมากๆผมใช้มาตั้งแต่10ขวบ10กว่าปีแล้วอะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่แต่เปลี่ยนด้ามเพราะว่าด้ามนึงมันใช้ได้ประมาณปีกว่าๆนะแบตเตอรี่มันเปลี่ยนแบตไม่ได้ส่วนหัวเนี่ยเปลี่ยนไปเหอะหัวละ70กว่าบาทหัวดีด้วยดูดีแบบพลาสติกเกรดแบบการแพทย์เลยอะ
ก็คือคลิปเนี้ยมีคนไลค์ 37,000 ไลค์นะครับ
โหคือ
คนคอมเมนต์200 คน
สุดท้ายเห็นไหมโชคเข้าข้างคนลงมือทำปะ มีคลิปหนึ่งขึ้นฟีดเฉยเลยเป็นไง
ยอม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 
คือต้องบอกทุกคนนะผมไม่คิดว่าจะขายได้ขนาดนี้นะเพราะว่าวิธีแรกที่เลือกแปรงสีฟันอ่ะก็คือหยิบมาจากที่บ้านนี่แหละขี้เกียจไปสั่งของจาก Shopee อ่ะอันนี้พูดตรงๆเลยนะคือผมว่าแปรงฟันนะก็
อืม
รู้สึกว่าเอ้ยทำไม เราใช้อันนี้ทุกวันแต่คนอื่นไม่ใช้ น่าจะเอานี้มารีวิวก็หยิบมาไม่คิดว่าจะขายได้ขนาดนี้นะ
ตาม
ไหนไปดูยอดขายดิไปดูยอดขาย
โอ้ไม่อยากดูเลย
ดูยอดขายยอดขายนี่นะครับยอดขาย 2,250,000 บาท
โอ้ โหเวอร์เวอร์จัดเวอร์จัดมีของผมปะเนี่ยเลื่อนดูมีฟิล์มกระจกไหม
เฮ้ย ไม่ น่ามีดูจากตรงแล้วแต่ว่าต้องบอกว่านี่มันคือแค่ยอดขายนะหมายถึงว่า
ไม่ใช่รายได้ที่เราได้นะครับ
รายได้ที่เราได้เนี่ยมันคือมาจากคอมมิชชั่นนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องสต็อกสินค้า เราไม่ได้ซื้อมาขายไปไงแต่เราแค่ได้ส่วนแบ่งส่วนหนึ่งซึ่งส่วนแบ่งจาก2
อืม
ล้านบาทได้เหลือเท่าไหร่ครับ
83,000 บาทครับ
ประมาณ 84,000 นะ
นี่จะปัดขึ้นทำไมมันลงไปดิ
ปัดขึ้นดีกว่า <laughs> 84,000 นะครับซึ่งจะบอกว่ามันยังไม่ได้สรุปผลทั้งหมดนะอาจจะมีบางออเดอร์ที่แบบยังส่งไม่ถึงยังคนยังไม่กดรับอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะขึ้นขึ้นลงๆอยู่ประมาณนี้เป็นไงครับ
ก็
ลงทุน0 บาทแปรงสีฟันที่ใช้อยู่แล้ว ได้คอมมิชชั่นมา 80,000 กว่าบาท ต้องบอกทุกคนนะครับว่ามัน ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยในช่วงที่เราจับเวลาเนี่ยอาจจะขายไม่ได้เยอะแต่ว่าปล่อยคลิปผ่านไปก็อาจจะขายฟรีได้เยอะเนี่ยถ้าเกิดอยู่ๆมีคนมากดเครื่องกำเนิดเอโซแล้วเขาดันไปซื้อทีวีเครื่องละแสนใน
อ่า
Shopee อย่างเงี้ยเอโซได้เข้าคอมมิชชั่นไปหลายพันบาทเลยนะผมจะบอกว่าระบบ
อืม
YouTube Shopping เนี่ย มันดีตรงนี้แหละครับ
อืม
ตรงที่มัน run อยู่ตลอด
คือเมื่อก่อนอะเราเข้า Shopee ใช่ไหมเราอาจจะไปดูสินค้ามันเป็นรูปไงเราไม่รู้ว่าของชิ้นนั้นๆน่ะพอสั่งมาแล้วเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ search ใน YouTube เข้ามาปุ๊บคุณเจอคลิปใช่ไหมคุณก็ดูสินค้าก่อนว่าคุณชอบไหมกดข้างล่างเนี่ยปุ๊บ เข้ามันก็จะเด้งไปที่ Shopee เลยนี่เห็นไหมสินค้าหมดแล้วผมขายจนหมดเลย
โอเค โอ้โห
ไหนบอกแล้วเมื่อกี้ไม่บอกสงบศึกและที่สำคัญนะเอาจริงๆถ้าเกิดเราซื้อของผ่าน YouTube Shopping ตอนนี้นะมันมี
เฉพาะในแท็กเท่านั้นนะเฉพาะแบบตะกร้านะ
เฉพาะในแท็กนี้ ถูกต้องจะได้รับเงินคืนนะครับ 50% สูงสุด 5,000 บาทคือได้คืนเป็น coin อ่ะแล้ว coin มันสามารถเอาไปซื้อของใน
ใช่
YouTube Shopping ได้อีก
ก็ตอนนี้ใกล้จะหมดเขตแล้วนะครับก็อย่าลืมมาซื้อนี่เท่ากับว่าถ้าผมไปซื้อทีวี10,000ที่ผมได้คืน 5,000 เลย
ถูก
ก็ถือว่าเป็นสนุกสนานนะครับแต่ก็ได้เงินจริงๆมาจริงๆนะ
ก็คือทั้งเรา3คนเนี่ยขายกันได้ประมาณ 90,000 บาทอะ
เออว่ะ
รายได้อะ
ภายใน1เดือนเดียว
ยอดสุดยอดภายใน 1 เดือนพวกเราขายได้
สุดยอดเก่งมากพวกเราเก่งมากเก่งมาก
90,000 บาท
ซึ่งก็ผู้ชนะก็คือ
เก่ง เก่งเก่ง
ผู้ชนะก็คือ
คือไม่มีใครชนะ
ไม่มีใครชนะเพราะว่าทีมเรา
ถ้าชนะ ไม่คุยด้วยแล้ว
ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาใน IG แล้วกันเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย